ปารีณาแขวะฟลุคเกริกพลนะครับหยุดโชว์โง่เอาเวลาไปเฝ้าภรรยาเถอะหลังจากที่ฟลุคเกริกพลเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นมาตรการการแก้ปัญหาของรัฐบาลรวมถึงเรื่องงบประมาณแล้วก็เรื่องการขอรับบริจาคนะครับล่าสุดนะครับปารีณาไกรคุปต์นะครับก็เอ๋ปารีณานั่นเองครับสสราชบุรีนะก็ได้ออกมาโพสต์ตอบโต้ฟลุคเกริกพลใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับโดยระบุข้อความดังนี้นะครับ เห็นฟลุคโพสต์ดีใจภูมิใจสุดขีดมากอะนะที่มีคนทวิตให้กำลังใจเวลาต่อว่ารัฐบาลในโลกโซเชียลหล่อมาก แต่ในโลกความเป็นจริงคนเป็นห่วงนาตาลีเยอะและคนเห็นว่าฟลุคโง่เยอะ แล้วมาแถว่าเงินหายไปไหนทำไมให้ดาราบริจาคไม่รู้จักจริงหยุดโชว์โง่แล้วเอาเวลาไปเฝ้าภรรยานางฟ้าให้ดีๆไปตามหาโรงเรียนแพงๆให้ลูกที่ประเทศไหนก็ได้ที่เขาให้นักเรียนไปเรียนนาทีนี้นะครับจะได้หยุดโชว์โง่เรื่องลูกไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนนะครับแล้วไม่มีใครเขาเอาฟลุคไปโยงการเมืองหรอกแต่เพราะฟลุคโชว์โง่เรื่องบริจาคก็ถูกต่อว่าเท่านั้นนาทีนี้ให้กำลังใจทุกฝ่ายดีกว่าไหมทำไมไม่ไปสังสรรค์กับครอบครัวตัวเองก็ได้และดูมีความสุขแค่ภาพนี้ก็สุดบรรยายแล้วอยู่กันไปได้ยังไงไม่รู้ว่างานนี้ฟลุคจะโชว์โง่หรือปารีณานะครับก็ยังไงก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ